เกินที่จะเยียวยาคนประเภทนี้ นี่แหละครับ เขาว่าพี่น้องครับ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นพูดไว้ชัดเจน บ่มีไผบ่ถืกนินทา แม้กระทั่งพระพุทธเจ้ายังถืกนินทาเนาะพี่น้องเนาะ เอา กราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา บ่ว่าจะเป็นการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับ พี่น้องครับ มาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนอาจจะเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ข่าวนี้นะครับ ข่าวเกี่ยวกับคอมเมนต์ลบๆ คอมเมนต์บ่ดีนะครับพี่น้อง ผมเชื่อนะครับสุดใจว่ามันเกิดจากความอิจฉาริษยา เฮ็ดบ่ได้คือเขานะครับ แล้วก็มาว่าผู้นั้นผู้นี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เอาเวลาตรงนี้เนาะ ไปส่องกระจกเบิ่งเจ้าของซะก่อนนะครับ ว่าเจ้าของนี่เฮ็ดดีพอหรือยัง มีพร้อมคือเขาหรือยังนะครับ พี่น้องครับ เอาคอมเมนต์แบบใดนั่นหรือพี่น้องครับ มาเบิ่งมาฟังกันครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ มีคนหนึ่งเนาะพี่น้อง มาคอมเมนต์แบบนี้ครับ ดังแต่ในวงเพิ่นว่า ไปข้างนอกจะสู้เขาได้บ่ อินดี้จะสู้ลำไยได้บ่ ลำซิ่งก็เหมือนทั่วไป หมอลำก็ยังลำบ่ได้ ถ้าออกจากสาวน้อยคงเงียบแหละ 3 ปีผ่อนบ้านเสร็จ หมดสัญญาไปไสก็ได้ ไปอยู่บ้าน 1 เดือน บอกเลขสองเทื่อยังได้เลย ว่าซั่น นี่แหละครับ ความอิจฉาริษยาของคนมันเนาะพี่น้องเนาะ พวกนี้มันเกินเยียวยานะครับพี่น้องครับ มันเกินเยียวยาอีหลีนะครับ 1 ปีผ่านไปจะแซะจังใดก็แซะคือเก่านะครับพี่น้อง เอา ก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้คือสวะของสังคมเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าแบบนั้นแล้วกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นแรกว่ามาได้จังใดดังเฉพาะในวงนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ติดตามจริงๆนะครับ คุณก็สิเห็นแค่ในนี้แม่นบ่พี่น้อง อุ๋งอิ๋งดังไกลทั่วต่างประเทศแล้วครับ นะครับ ผมบอกแค่นี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาลัยแต่ละคืนหลักหมื่นหลักแสนครับผม เอา บ่ว่ากัน ถ้าดังแต่ในวงนะครับ มาลัยคงสิบ่ฮอดนี่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือผู้ลางคนนะครับ เอา ประเด็นที่สองครับพี่น้องครับ ไปข้างนอกสู้เขาได้บ่ เพิ่นถามมาจังซี่ ได้บ่ได้บ่สำคัญครับ เพราะอุ๋งอิ๋งนะครับ บ่ได้แข่งกับไผ อุ๋งอิ๋งพูดไว้ชัดเจน พ่อโจบอกอุ๋งอิ๋งชัดเจน ไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับใจตัวเองก็พอนะครับพี่น้องครับ รักษามาตรฐานของตัวเอง รักษาความดีที่มีต่อ FC รักษา FC ไว้นะครับพี่น้องครับ นั่นคือจุดประสงค์หลักของอุ๋งอิ๋งที่พ่อโจได้กล่าวได้สอนนะครับ พ่อโจบ่ได้บอกว่าเจ้าต้องไปเด่นไปดังกว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัดไปครับข้อนี้ครับ สิสู้ไผได้บ่ได้ ก็แล้วแต่ครับ ตรงนั้นเขาบ่ได้ซีเรียสอีหยังแม่นบ่พี่น้อง ส่วนลำซิ่งเหมือนทั่วไป บอกแล้วอุ๋งอิ๋งมา ณ ตรงนี้นะครับ พ่อยุทธพูดชัดเจนพี่น้องครับ หนุ่มโจพูดชัดเจน อุ๋งอิ๋งคือศิลปินไม่ใช่หมอลำ จำความได้บ่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิให้อุ๋งอิ๋งมาร้องหมอลำคือเก่ามันบ่แม่นนะครับ อุ๋งอิ๋งคือศิลปินนะครับ เจ้าต้องจำคำนี้ไว้ให้ดีว่าอุ๋งอิ๋งคือศิลปิน ณ วันนี้นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งจะมาร้องมาลำคือเก่า คืออดีต คือภาพจำของเจ้าบ่ได้นะครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นลำซิ่ง หรือลำเพลินลำเรื่องอีหยังต่างๆนะครับ อันนั้นเจ้าบ่ต้องไปพูดถึงครับ เพราะอุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอลำ พ่อยุทธเว้าไว้ชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่สิ่งที่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดออกมาบ่ว่าสิเป็นลำซิ่ง หรือหมอลำหมู่วงใหญ่นะครับ เฮ็ดออกมาได้ดีนะครับพี่น้องครับ แต่เจ้าบ่มัก เจ้าก็เลื่อนผ่านนะครับ เอ้า พี่น้องครับ ประเด็นที่ 3 ที่ 4 แล้วพี่น้องครับ ถ้าออกจากสาวน้อยไป คงเงียบแหละ ผมเชื่อนะครับว่าอุ๋งอิ๋งบ่ถิ่มปะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอันเด็ดขาดนะครับพี่น้องครับ สัญญากี่ปีผมบ่รู้นะครับ เท่าที่เฮาเห็นนะครับ สัญญาหนึ่งฉบับที่มีให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อนั้นนะครับ พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งไปเซ็นกัน จะกี่ปีมันบ่สำคัญ มันอยู่ที่ใจคนหนักแน่นเพียงใดนะครับ บางคนเซ็น 10 ปี แค่ปีเดียวนะครับ จิตใจบ่หนักแน่นพอนะครับ กะโตนฮ้านโตนวง อันนี้มันคือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นแล้วจิตใจสำคัญกว่ากระดาษหนึ่งใบนะครับพี่น้องครับ ถึงจะมีปรับหลักแสน 2 แสนนะครับ หรือหลัก 2 ล้าน 3 ล้านนะครับ ถ้าจิตใจคนบ่มั่นคงนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าอุ๋งอิ๋งนะครับ ออกจากสาวน้อยไป ผมก็เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งก็ยังดังคือเก่า เพราะหนุ่มโจ คือพ่อคนหนึ่งของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมที่จะสนับสนุนอุ๋งอิ๋งในทุกเส้นทาง บ่ว่าสิเป็นการศิลปินเดี่ยว หรือนะครับ ศิลปินรับเชิญหมอลำนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพ่อโจเป็นคนวางอนาคตไว้ให้อุ๋งอิ๋งเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ระยะยาวนะครับ บ่แม่นว่าวางแค่ปี 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งยังอยู่ได้นานนะครับ เจ้าเห็นพี่ต่ายอรทัยบ่ เคยออกมาตอบโต้ผู้ใดบ่ ขออนุญาตกล่าวถึงนะครับ ขออนุญาตพูดถึงนะครับ พี่ต่ายอรทัยเรื่อยๆ เนิบๆ ไม่ต้องเด่นไม่ต้องดังอะไรมากมาย แต่นะครับ ความดีคงทน พี่ไผ่พงศธรเห็นบ่ครับ เนิบๆ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ เฉกเช่นเดียวกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจอปัญหาอีหยังมานะครับ มีคนคอยซัพพอร์ต มีคนคอยปกป้องนะครับ และสุดท้ายอุ๋งอิ๋งบ่ได้ออกมาตอบโต้อีหยังนะครับ ความเสียหายอิหยังก็บ่ได้เกิดขึ้นกับตัวศิลปินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมเชื่ออุ๋งอิ๋งยังอยู่ได้นานและอีกดนนะครับ ส่วนเรื่องบ้านนะครับ พี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งเขาจ่ายเงินเบิดแล้ว เขาบ่ได้ผ่อนนะครับ เจ้าอย่าเอาตัวเองมาเว้าถึงนะ ผ่อนบ้าน 3 ปี 10 ปี 7 ปี อย่าว่าครับ อุ๋งอิ๋งเขาจ่ายเงินสดด้วยการหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา แม่นบ่พี่น้องครับ ส่วนการบอกเลขบอกเบอร์ประเด็นสุดท้ายเนาะ ประเด็นนี้บอกเลขบอกเบอร์ ผมพูดตรงนี้เลยว่านะครับ ผมติดตามอุ๋งอิ๋งมา 1 ปีกว่าๆ เกือบ 2 ปีนี่ ผมบ่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งบอกเลขบอกเบอร์นะครับ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นเจ้ามือหวย ผมพูดตลอดนะครับ สิ่งที่เฮาเห็นนะครับ อุ๋งอิ๋งไปจับปิงปองบ้าง อุ๋งอิ๋งคนนั้นถืกเลขมีโชคกับอุ๋งอิ๋งบ้าง เกิดจากนะครับ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเขาไปจับใส่ไปตีความเอาเองนะครับ ตัวอุ๋งอิ๋งบ่เคยบอกให้ไผเลย บ่เคยบอกไผว่าต้องซื้อเลขตัวนั้น อุ๋งอิ๋งมักเลขตัวนี้ บ่แม่นครับ ที่ทุกคนถูกเพราะคำพูดของอุ๋งอิ๋งที่พูดออกมาแบบลอยๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเพิ่นก็จับไปใส่ไปซื้อเพราะความชอบในการเสี่ยงดวงเท่านั้นเองนะครับ หวังว่านะครับ มื้อหนึ่งสิมีโชคมีลาภไปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็เลยซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกอย่างที่คุณพูดมานะครับ ที่คุณคอมเมนต์มานี่คือผิดหมดทุกประการนะครับ พี่น้องครับ ผมเชื่อและผมยืนยันแบบนี้นะครับ ส่วนผู้ใดสิคิดจั่งใดหรือผมบ่รู้เนาะ ผมบอกแล้วว่าถ้าบ่มักในสิ่งที่ผมพูดมา บ่มักในคลิปของผมในช่องผม เลื่อนผ่านครับ หรือจะแสดงความคิดเห็นก็ได้ แต่กรุณาแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอันใดนะครับ คอมเมนต์มาบ่สุภาพหรือมันบ่ควร ผมก็ขออนุญาตลบคอมเมนต์นั้นๆ นะครับ พี่น้องครับ ผมบ่ปล่อยไว้ครับ เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้นะครับ ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันนะครับ พี่น้องครับ รวยๆ เฮงๆ ไปพร้อมๆ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง รักด้วยใจ ทำด้วยใจนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ สักวันจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่ฮักพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเท่าทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วมันบ่สุภาพ บ่ถูกบ่ควร ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ผมบ่มีเจตนาบ่ดีครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมนะครับ กดใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ